ครับอันนี้เชื่อมประกอบสเต็ปปีนเสาไฟนะครับมีขนาด นิ้วครึ่งกับขนาดหน้ากว้าง 2 นิ้วครึ่งนะครับนี่เป็นขั้นตอนการประกอบสเต็ปปีนเสาไฟนะครับอันนี้เป็นการเชื่อม MIG นะครับเชื่อม CO2 ครับ จะต้องอาศัยทักษะความชำนาญพอสมควรนะครับในการเชื่อม ครับอย่างอันตัวอย่าง ที่เชื่อมเสร็จแล้วตัวนี้นะครับที่ประกอบเสร็จแล้วนี้ หน้ากว้างประมาณ 2 นิ้วนะครับ หน้ากว้างสเต็ปปีนเสาไฟ อันนี้เป็นผลงานของนักศึกษาปวช 2 ช่างเชื่อมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นชิ้นงานสำเร็จรูปแล้วนะครับ พร้อมเอาไปประกอบตกแต่งทำสีในขั้นตอนต่อไป